สวัสดีครับผม ครับ มื้อนี้นะครับ แกงผักหวานสระบุรีครับผม ของฝากจากสระบุรี เอามาแกงเลี้ยงคน งานบวช เตรียมตัวใส่งานบวช นี่แหละครับ ผักหวานกิโลละ 40 บาท ครับผม กำลังเด็ดเห็ดนางฟ้าครับ
แกงผักหวานบ่เนาะ
เห็ดบดพร้อม
อันนั้นเด้ ผักหวานก็แม่นบ่แม่น
ก็มีนี่ เดี๋ยวมาถึงก็ทราบว่ามันจะสองถุงก่อน ผักนี่ล่ะ ฝาดโลกแทกมันเลยขายเดี๋ยวแทก ขายมันลดให้เฮาเนี่ยขายดิ
เต็มราคาเท่าไหร่
นี่ครับผมกำลังตัดตีนเห็ดบด
เปิดเนี่ย
ใส่พริกลงไปแล้วครับ ปลาร้าครับ ผงนัว
มี ป.3 ได้อันดับ 4 เขา มันเป็นจังซี่ บักมันได้นั่น มันเสียสละให้บักนี้ บักนี้มันอยากไป มันอยากไปว่าซั่น จักเฮ็ดจังใดบักอันนี้แค่น้ำตา เสียสละให้มัน มันใส่น้ำตา เอาไป มันก็บ่เก่ง ว่าซั่นมันว่า อันบักนั้นมันได้โตน บักมันได้อันดับ
ทีนี้ก็ผักหวานนะครับ
ไข่มดแดง
ผักหวานมาไกลครับ จากลพบุรี เอ้ย สระบุรี บ่แม่นลพบุรีเนาะ
ไข่มดแดง
ครับผม แกงแล้วล่ะครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ